ดูสะพานอันนี้สวยงาม นั่งสะพานก่อน เมืองโคราช สระบุรีตรงไปเลยพี่น้องจ๋า บรรยากาศ4 โมงแลงเนาะ โชเฟอร์ก็สิหลับละ ฝนก็ทำท่าสิตก สิตกอีกแล้วพี่น้องเนี่ย เม็ดฝนก็ไปปล่อยอยู่หน้ากระจกว่ะ ฝนตกเป็นบางหม่องเนาะคือจังท้องฟ้าบ่เท่ากัน นั่งรถก็มีแต่กินแล้วก็นอนนอนก็ละกิน ไปเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเมืองโคราชจ้า เบิ่งต้นไม้เบิ่งดอกไม้เนาะ เบิ่งรถแล่น เบิ่งวิวทิวทัศน์เบิ่งภูมิทัศน์จ้ะพี่น้อง เบิ่งทุกอย่าง ที่เราเดินทาง ดักแดงจึ้งครึ่งอยู่รถบักใหญ่ รถคันนี้คือดักแดงจึ้งครึ่ง มาฮอดพี่ก็ท้องฟ้าโปร่งโปร่ง กินอะไรแม่บาน นั่งรถบ่มีหยังสิเฮ็ดพี่น้องจ้านี่ล่ะ มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งชมนำ ไปไสน้อ อยู่เขตใด เขตใดอำเภอใดเนาะพี่น้อง รายงานรายงาน มาฮอดนี่ก็รถสิโล่งๆ มื้อลงมาน่ะ หลายหลาย มื้อลงมารถหลายคิดว่าสิบ่ รถหลายปานนี้เนาะ แต่ว่าขา ลงกรุงเทพนี่ ติดอยู่ช่วงขอนแก่น ขอนแก่นมาหา โคราชเลย ตรงนั้นเนาะ มาหม้องนี้ก็โล่งเลยจักหน่อย มองไปก็สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง บรรยากาศปลอดโปร่ง บ้านสีชมพู บ้านสีชมพูบ้าน ถ้าสีชมพู สีสวยหวานแหววเลยบ้านสีชมพู ถ้ารถวิ่งได้อย่างนี้ก็ดีนะบอกนะ จะได้ถึงไวๆนะ นั่งรถก็เมื่อยเด้พี่น้องอย่าว่านั่งรถบ่เมื่อยเด้อ บ่ได้ขับก็เมื่อยกันเด้พี่น้อง บ่ได้ขับก็เมื่อยคนขับก็สิส่ำใดล่ะเนาะ คนขับสงสัยก็สิบ่เมื่อยดอกเนาะ
อืม
ขับสบายนะรถหูตาแจ้งตาใสแต่ว่าคนนั่งนี่ติหลับตลอด
สีเกตแล้ว
ถึงศรีเกษแล้วบ่อ๋อถึงศรีเกษโคราชแล้วพี่น้อง
เออ
ถึงศรีเกษโคราชแล้ว อีกไม่นานอีกไม่นาน ที่แรกว่าถ่ายที่ตัดต่อแหละนะที่นี่ว่าตัดต่อแล้วถ่ายยาวไปเลย ท้องฟ้าคือกัน ชมท้องฟ้าชมมัน ภูมิทัศน์เมือง นครราชสีมา วันนี้เนี่ยนั่งรถไม่ได้ดมกาแฟเลย ป้องไม่ซื้อกาแฟเลยวันนี้ นั่งรถมาดมกาแฟเลยวันนี้
กินแล้วของกินเยอะแล้วไหม
ปกติจำนำดมกาแฟ
อืมโอเค
แก้ง่วง แต่ว่าก็กินก็ง่วงก็เลยพี่น้องปกติสิกินกาแฟเนาะ นั่งรถทางไกลสิกินกาแฟ มื้อนี้บ่ได้ดมจักแก้วเลย ไม่ได้กินสักแก้ว แต่ว่าผลไม้มากมายเต็มรถเลยพี่น้อง ผลไม้เต็มรถเลยนะคะ ซื้อไหวไหม เอาชาร์จไอ้นี่หมดแบตหมดแล้วเนี่ย อะไรนะ แบตสำรองน่ะหมดซะแล้ว ชาร์จสองเครื่องหมดซะแล้วแบตสำรองค่อย หมดตอนไหนไม่รู้ตัวเลย ว่าจะขึ้นไลฟ์พี่น้องก็ ย่านตกเวทีอยู่ สิขึ้นไลฟ์ลองเบิ่งบ่เนี่ยฮะ <laughs> ขึ้นไลฟ์แล้ว เดี๋ยวนี้จักโมง3 โมง4 โมงบ่สิขึ้นไลฟ์เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งญาติพี่น้องก่อนว่าอันญาติพี่น้องขึ้นไลฟ์บ่ คันญาติพี่น้องบ่ขึ้นไลฟ์จะขึ้นไลฟ์จัก30 นาที เดี๋ยวเอาจักคลิปก่อน เอาจักคลิป มันมีเขามันสิมีคลื่นบ่นะ สิลองเบิ่งอยู่ ท้องฟ้าก็เป็นแต่ฝนตกคือหยัง พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ กับวิวสวยๆธรรมชาติงามๆจ้ะพี่น้องอยู่เมืองโคราชจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะ